นี่คือหูฟังไร้สาย Full Size สัญชาติไทยที่ได้รับการรับรอง Hi-Res Audio จากทาง Japan Audio Society กับ iSUPER Sound Comfort Pro สำหรับภายในกล่องแถมสาย AUX USB Charge มาให้พร้อม คู่มือการใช้งานเบื้องต้น และคู่มือการใช้งานแบบเร่งรัด แล้ว iSUPER Sound Comfort Pro ตัวนี้จะดียังไง ในงบราคาไม่เกิน สองพัน บาท ไปรับชมรีวิวกันครับ iSUPER Sound Comfort Pro คือหูฟังรุ่นอัปเกรดจาก iSUPER Sound Comfort ครับ รุ่นแรกเนี่ยเขาสามารถฟังเพลงแบบ Hi-Res Audio เวลาที่เราเสียบสาย AUX เท่านั้น แต่ในรุ่นปัจจุบันนี้ในรุ่น Pro สามารถฟังเพลงแบบ Hi-Res Audio ได้ทั้งแบบต่อสายและแบบไร้สายเลยครับ เพราะ iSUPER Sound Comfort Pro ตัวนี้รองรับ Audio Codec แบบ LDAC สำหรับผู้ใช้งานสมาร์ทโฟน Android ผ่าน Dynamic Driver ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร รองรับระบบเสียง Spatial Audio มอบประสบการณ์เสียงรอบทิศทางที่คุ้มเกินค่าตัวมากๆ สำหรับหูฟังทรง Full Size งบไม่เกิน สองพัน บาท โดยเนื้อเสียงของ iSUPER Sound Comfort Pro ถือว่าแยกเสียงดนตรีได้ดี เสียงนักร้องหรือเครื่องดนตรีไม่แหลมจนเกินไป แต่เบสของตัว Sound Comfort Pro เนี่ยจะค่อนข้างบวมหน่อยๆครับ หากใครเป็นผู้ชื่นชอบฟังเพลงเน้นเบสจัดๆเนี่ยเราสามารถปรับ Equalizer ให้เหมาะกับแนวเสียงที่เราต้องการได้ครับ ซึ่ง Equalizer พื้นฐานของ iSUPER Sound Comfort Pro เนี่ยจะมีให้เราเลือกทั้งแบบ Pop Bass Rock Soft Jazz Classic Missing แต่ถ้าเกิดว่า Equalizer ที่เขามีมาให้ไม่ได้ดั่งใจที่เราต้องการนะครับ เราสามารถสร้าง Equalizer Profile ของเราเองได้เลยครับว่าเราชอบเน้นเสียงแนวไหน ต้องการให้เสียงแนวไหนโดดเด่น เราสามารถปรับดันได้ตามที่เราต้องการดั่งใจเลย นอกจากนี้ iSUPER Sound Comfort Pro เนี่ยเขายังมาพร้อมกับ technology เอ เอ็น ซี ที่ใช้การทำงานร่วมกันระหว่างไมโครโฟน สาม ตัวกับ อี เอ็น ซี ทำให้เขาสามารถตัดเสียงได้ระดับความลึกสุดในระดับลบ ห้าสิบ เดซิเบล ถือว่าตัดเสียงได้ดีมากๆครับ และมีโหมดการตัดเสียงรบกวนที่ให้เราเลือกเยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Adaptive Noise Cancelling Anti-Wind Noise Cancelling และ Noisy Commuting Indoor ที่เราสามารถปรับระดับการตัดเสียงเพิ่มเติมได้อีก สาม ระดับของ Noisy Commuting และ Indoor พร้อม Transparency Mode เพื่อให้ได้ยินเสียงภายนอกเวลาที่เราใช้งานหูฟังตัวนี้อยู่ ทำให้หากใครที่อยากได้หูฟังฟีเจอร์ครบๆ คุณภาพเสียงแน่นๆ ทรง Full Size เนี่ย iSUPER Sound Comfort Pro ตัวนี้จะเป็นตัวเลือกที่เหมาะกับคุณในงบราคาไม่เกิน สองพัน บาทครับ ส่วนการเชื่อมต่อของ iSUPER Sound Comfort Pro จะรองรับการเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth ห้าจุดสี่ สามารถเชื่อมต่อ สอง device ใช้งานพร้อมกันได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้งาน Audio Codec แบบ LDAC เนี่ย iSUPER Sound Comfort Pro จะสามารถเชื่อมต่อได้เพียงแค่ หนึ่ง อุปกรณ์เท่านั้นครับ ไม่สามารถใช้งาน สอง อุปกรณ์พร้อมกันได้ คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความเสถียรเรื่องของตัวเสียงและก็ latency ของตัว iSUPER Sound Comfort Pro ตัวนี้ และในการใช้งาน iSUPER Sound Comfort Pro นะครับเขามาพร้อมกับปุ่มการสั่งงานด้านขวา ปุ่มแรกคือปุ่ม power นอกจากจะใช้ในการเปิดปิดแล้ว การสั่งงานพื้นฐานยังเป็นปุ่ม multi function กด หนึ่ง ครั้งเพื่อเล่นเพลง หยุดเพลง กด สอง ครั้งเปิดปิด game mode กด สาม ครั้งเรียกคำสั่ง Voice Assistant ตามมาด้วยปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง และปุ่มสุดท้ายคือปุ่มเปิดปิดการใช้งาน Active Noise Cancelling Transparency และ Normal Mode ซึ่งปุ่ม Multi Function ตรงนี้หากการกด หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้ง สาม ครั้ง เราไม่ถนัดกับออปชันที่เขาตั้งมาให้เนี่ย เราสามารถตั้งค่า shortcut ตรงนี้เองได้ครับ ผ่านแอปพลิเคชัน iSUPER Play ที่สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งใน Android และ iOS สามารถตั้งค่าได้กด หนึ่ง ครั้งทำอะไร สอง ครั้งทำอะไร สาม ครั้งทำอะไร หรือจะกด สี่ ครั้งทำอะไร ก็สามารถใส่ add เพิ่มเข้าไปได้เช่นกันครับ ค่อนข้างมีประโยชน์มากๆสำหรับ Multi Function สมชื่อ Multi Function จริงๆครับส่วนใครที่เป็นสายเล่นเกม iSUPER Sound Comfort Pro ก็มี game mode มาให้ครับ เขาจะปรับ latency ต่ำกว่า หกสิบ millisec ทำให้ประสบการณ์ในการเล่นเกมไปด้วยกับ iSUPER Sound Comfort Pro ตัวนี้มันจะเรียบเนียนกันมากครับ ระหว่าง gameplay ที่เราเล่นกับเสียงที่เราได้ยินเนี่ยเรียกได้ว่าเนียนใกล้ชิดกันมากๆ และในเรื่องสุดท้ายของคลิปนี้ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่เจ้า iSUPER Sound Comfort Pro ตัวนี้เขามีการอัปเกรดจากรุ่น iSUPER Sound Comfort ตัวแรกมานะ เวลาที่เราฟังเพลงแบบเปิด เอ เอ็น ซี เนี่ย iSUPER Sound Comfort ตัวแรกเนี่ยเขาจะฟังเพลงได้ยาวนานไม่เกิน สามสิบห้า ชั่วโมงครับ แต่ถ้าเกิดเป็น iSUPER Sound Comfort Pro ตัวนี้นะครับ เราสามารถฟังเพลงได้ยาวนานสูงสุดถึง สี่สิบ ชั่วโมงเลย เพิ่มมา ห้า ชั่วโมงเลยนะครับ กับแบตเตอรี่ภายในเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์เท่านั้น และถ้าเกิดว่าเวลาที่เราปิดการใช้งาน Active Noise Cancelling เนี่ย เราสามารถฟังเพลงได้ยาวนานต่อเนื่องถึง ห้าสิบห้า ชั่วโมงเลยครับ เรียกได้ว่าฟังเพลงได้ยาวนานจุใจหลายวันเต็มที่อย่างแน่นอน หากใครกำลังแบบหาหูฟังใช้ในการเดินทางแบบฟังเพลงนานๆเนี่ย iSUPER Sound Comfort Pro ตอบโจทย์คุณได้ดี ทั้งในเรื่องของแบตเตอรี่และการตัดเสียงรบกวน และก็มีน้ำหนักที่เบากว่า iSUPER Sound Comfort รุ่นแรกด้วยนะ แล้วก็ดีไซน์สวยกว่าเยอะด้วย ถือว่าผมชอบนะ กับเจ้าตัวนี้ iSUPER Sound Comfort Pro ดีงามทั้งเสียงและการดีไซน์ตัวเครื่องและแบตเตอรี่มากครับ และถ้าเกิดว่าเราใช้งานจนแบตเตอรี่หมดเนี่ย เรายังสามารถต่อสาย เอ ยู เอ็กซ์ ใช้ในการฟังเพลงต่อได้อีกด้วย เรียกได้ว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับสำหรับ iSUPER Sound Comfort Pro ตัวนี้ หากใครสนใจ iSUPER Sound Comfort Pro สามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ด้วยคูปองส่วนลด สี่ร้อย บาท จากราคาเต็ม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสำหรับคลิปรีวิว iSUPER Sound Comfort Pro ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ